สวัสดีครับ ทำเค้กกล้วยหอมให้พ่อครับ
ครับลูกครับผม
วันนี้น้องจี้ไม่เคยทำแป้งน้องจี้รู้แล้ว
อะไรน้องใจไม่เคยทำน้องใจรู้แล้ว
พูดมาเมื่อก่อนน้องจี้สอน
อ๋อครับ
ครับ
น้องใจกำลังจะทำอะไรครับ
น้องจี้กำลังจะบี้กล้วย
บี้อะไรบี้กล้วย <laughs> เอาลงไปลูกแล้วบี้ พ่อเขาไม่รู้หรอกนะ <laughs> ล้างมือสะอาดแล้ว
เลย
ถูกแล้วไงครับให้มันบี้บี้ออกมาเลย
อืม
เป็นการบี้กล้วยหอมที่ มันไหมลูกสนุกไหมรู้สึกไง
สนุกที
สนุกสิ ชอบปะ
ก็ดูน้องจี้ทำสิ
สนุกบอ
ครับผม
ชอบไหมแบบนี้
ครับ
รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกว่าคำตาบูเราก็ชอบ นั่นที่ชอบเสียงที่มันทำ
เสียงเด่นๆเนี่ยนะ
ใส่แป้งครับ
อะไรลูก
อืม brown sugar ครับ
น้ำตาลแดง
น้ำตาลแดง
แล้วใส่อะไรอีกครับ
cinnamon
ครับ
ใส่นมครับ ตอนใส่นมเสร็จแล้วคน ใส่ไข่ครับ
เก่งมากลูก
ใส่เนยครับ ต้องใส่เนยเสร็จใส่กล้วย
ใส่แล้วนะ
กล้วย
กล้วย
เนี่ยเป็นกล้วยทำแบบนี้
<laughs> กล้วยที่ตัวเองบดเองใช่ไหม <laughs> โอเค เก่งที่สุด เสร็จยังเอ่ย เสร็จละ อันนี้ทำอะไรลูก
ใส่อันนี้ลงไปในใต้มันไม่เกะค่ะ
ครับ สเปรย์ oil น้ำมันลงไป ถาดอบมันก็ไม่ติดนะมามาเคยลองไม่สเปรย์แล้ว ถาดอบของโคสห้าเหรียญห้าสิบดีมาก เก่งจุง
พูดภาษาไทย
โอเค
ใส่ใส่เค้กใน baking tray
โอเค ได้ ลุย พูดภาษาไทยก็ได้ อังกฤษก็ได้
ใส่เค้กใน baking tray ครับ
ครับ
ปอกกล้วยครับ หั่นกล้วยครับ
ระวังมือลูก
ค่ะวางอยู่ ใส่กล้วยครับ เก้ โอ้
ได้ Well done.
ลองดังนี้
<laughs> โอเค แซ่บบัว
ค่ะ พรุ่งนี้ต้องลองนะ
ลองไปแล้วนี่พวกนี้อะไรลองไปแล้ว